ดีครับ
สี
ครูแหลมจะเล่านิทานให้ฟังนะครับมีมีคนเล่านิทานก็ต้องมีคน
เย่ ฟัง
ต้องมีคนฟังนะครับ นิทานที่เล่าเนี้ย
ขอสองเรื่องได้ไหมคะ ขอสอง
นิทานที่จะเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะครับ จะเป็นนิทานอีสป
เหมือน
สั้น
อยากได้นิทานสนุก
ชื่อเรื่องว่า รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี นะครับ อ่านนิทานเรื่องนี้ สนุกดีนะครับ ในป่าแห่งหนึ่ง มีเจ้าป่าตัวหนึ่ง นั่นคือสิงโต ใจร้อน ดุร้าย แล้วก็เจ้าอารมณ์มากๆนะครับ ทุกๆครั้ง พอใคร พูดอะไรไม่สบอารมณ์ หรือทำให้โมโหก็จะจับสัตว์เหล่านั้นกินซะ เจ้าป่าสิงโตเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย นะครับ วันหนึ่ง เจ้าป่าก็ตื่นขึ้นมา ฟันยังไม่แปรงเลยก็ โอ้ เจ้าป่า ผู้ทรงอำนาจที่สุดแห่งนี้ตื่นแล้วเจ้าป่า นะครับ บิดขี้เกียจ แล้วก็พูดขึ้น คนเราเวลาตื่นใหม่ๆชอบอะไรครับ
ห้า
หาวใช่ไหมพอหาวมือป้องปากใช่ไหมครับ พอมือป้องปากแล้ว ยังไงครับ ได้กลิ่นใช่ไหม หอมหรือเหม็นล่ะ
เว้
ว้า เหม็นเลยนะครับ แต่เจ้าป่าสิงโตของเราเนี่ย ไม่รู้ว่า เอ๊ะ กลิ่นอะไรเนี่ย มันแปลกๆ อะไรเนี่ย เออ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันไม่ใช่กลิ่นลมหายใจของข้า เหม็นชอบกลเนาะ เขาพูดกับตัวเองนะครับ สักพักหนึ่งก็บอก ก็อาจจะไม่เหม็นก็ได้ เอางี้ก็แล้วกัน ข้าจะเรียกบรรดาเหล่าสัตว์สัตว์มานะครับ ก็เรียกเจ้าแกะมานะครับ ไอ้เจ้าแกะตัวอ้วนมานี่สิ เรียกมา กลัวตกใจเลยนะ ว่าเจ้าป่าเรียก โอ้ มีอะไรหรือขอรับ ท่านสิงโตเจ้าป่า <laughs> มาใกล้ๆข้า แล้วก็สิงโตก็เริ่มอ้าปาก อ๋อ ใหญ่เลย เคี้ยวขณะที่อ้าปากนั้น เป็นยังไง โอ้ ข้ากลัวแล้ว ข้ากลัว ไม่ใช่ ข้ายังไม่ได้ว่าอะไร ข้าจะถามเจ้าว่า เหม็นไหมล่ะ โอ้โหเหม็นสุดๆเลยท่านเจ้าป่า เหม็นมากขนาดนี้เหรอโอ้ยเจ้านี่บังอาจมากมาว่าข้า มีกลิ่นปากลมหายใจเหม็นเหรอ เจ้าป่าสิงโตโกรธมากทำไงครับ
กิน
จับเจ้าแกะอ้วนนี่กินเลยเก็บมันซะเลย ว่าข้าปากเหม็นเหรอ ก็กินไปปุ๊บกินไปปุ๊บ สักพักหนึ่งก็ ยังไงวะเนี่ย ข้าจะต้องเรียก เหมือนมาถามอีกสักตัวกันแล้วกัน เจ้าสุนัขจิ้งจอก นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนั้น ได้เห็นเรื่องราวตั้งแต่เจ้าแกะมาก็รู้ดีเลยว่าเดี๋ยวจะต้องถูกเรียกไปถามแน่ นะครับ มานี่สิเจ้าหมาจิ้งจอก มาใกล้ๆข้าเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วสิงโตก็ อ้าปาก ส่งกลิ่นออกมาใช่ไหมครับ เจ้าจิ้งจอกก็โกรธกลัวมากเสร็จแล้วก็พูดขึ้นมา โอ้โห ช่างหอมอะไรอย่างนี้ หอมจริงๆครับท่านเจ้าป่าลมหายใจของท่านนั้นหอมจริงๆพูดไปกันน้ำตาไหลไปจริงๆแล้วมันทำไมครับ
เหม็นมาก
เหม็นมากใช่ไหมปุ๊บ ไอ้จิ้งจอกข้ารู้นะไอ้เจ้ามัน เป็นสัตว์ที่ช่างกระจกกระแจ มันจะหอมหวนขนาดนั้นเนี่ยนะเจ้านี่ช่างเป็นคนที่โกหกที่สุดเลย ข้าจะจับเจ้ากินซะเดี๋ยวนี้ อ่า
เออ
พอชมก็กินซะอีกกินสุนัขจิ้งจอกไปโอ้โหแย่เลยอะครับโดนกินไปแล้วสองตัวพูดตรงๆก็โดน พูดตรงข้ามก็โดนกิน ไงเนี่ยพอกินไปเสร็จสักพักหนึ่ง เหมือนเดิม
เหม็น
เจ้าสิงโตก็ อืมเริ่มมาเออ เฮ้ยอะไรเนี่ยกินแล้วเนี่ย ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้ละต้องเรียกมันอีกเผอิญความซวยเจ้าหมาป่าเดินผ่านมาปุ๊บ มานี่นี่เจ้าหมาป่าโอ้ยเจ้าหมาป่าตกใจ ใครข้าเหรอเอาแหละมาใกล้ๆหน่อยเจ้าหมาป่าก็มา ท่านเจ้าป่ามีอะไรข้ารับใช้นะ เออ เจ้าดูสิ อ๋อ อ้าปากเลยครับ ไอ้เจ้าหมาป่าหลับตาปีเลยกลัว ไม่ใช่ข้าไม่ให้เจ้ามองหรือหลับตาปีงั้น ดมสิดมสิ ว่าลมหายใจของข้าเนี่ย มันเหม็นหรือมันหอมกันแน่ เจ้าหมาป่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากครับปุ๊บพอรู้ว่า แย่แน่เลยหมาป่าก็ โอ้ ชี้โอ้ยขอประทานโทษจริงๆครับท่านเจ้าป่า บังเอิญข้ามันเป็นหวัดซะด้วยตอนเนี้ยโอ้ก็ไม่ทราบจริงๆแต่ในใจก็คิดว่าโอ้เหม็นมากเลย เหม็นยิ่งกว่าส้วมแตก ในใจยังคิดใช่ไหมครับแต่ว่าหมาป่าฉลาดมากก็ ถ้าตอบออกไปว่า เหม็นเนี่ย โดนกินแน่นอนหรือถ้าโกหกว่าหอมก็จะต้องโดนแน่นอนก็เลยแกล้ง โอ้โหชี้โอ้ขอโทษจริงๆท่านเจ้าป่า ข้าเป็นหวัดมาหลายวันแล้วจมูกของข้าดมกลิ่นอะไรไม่ได้เลย โอ้
ที่บ้าน
อย่างนั้นเหรอ โอ้ เออเจ้าเป็นหวัดเหรอเออเออไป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  หลีกไปหลีกไป รอดเลยโอ้โหเจ้าหมาป่าพอออกมาจากบริเวณที่ <coughs> ราชสีห์อยู่สิงโตอยู่วิ่งปรื๊ด ข้าดีใจจริงๆเลยเป็นวงเป็นหวัดที่ไหนล่ะข้ารู้นะถ้าข้าตอบว่า กินปากของเจ้าสิงโตเหม็นแล้วก็โอ้โหถูกจับกินมาหรือข้าโกหกแต่ว่ามันก็เหม็นขนาดนั้นไปบอกว่าหอมอีก กินแบบเจ้าสุนัขจิ้งจอกแน่เลยใช่ไหมครับ ก็ดีใจมากออกมาก็ผิวปากละลายเออ ข้านี่มันสุดยอดเหมือนกันนะนี่รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี การมีปัญญาเนี่ยมันก็สอนให้เราเนี่ย เอารอด จากทุกสถานการณ์ได้ จบแล้วนิทานเรื่องนี้สอน ให้รู้อะไรครับ คุณพิพัฒน์ สอนว่าอะไรครับ
การเอาตัวรอด
เออการตัวรอดเป็นยอดดี หรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเรามีปัญญาเนี่ยนะครับถ้าเราคิดเราเรียนหนังสือมากๆตั้งใจเนี่ย เราก็จะไม่โดนคนอื่นทำร้ายใช่ไหมครับ บางทีเด็กๆเดี๋ยววันมีบางคนที่ได้ไปวันศุกร์ไปเที่ยวกับคุณแหลมนี่น่ารักนะครับวันศุกร์เราใส่เสื้อโรงเรียนสีฟ้า นะครับ เดินเป็นเข้าแถวเป็นระเบียบน่ารัก ใครเห็นก็ชื่นชมนะครับก็จะเออ เด็กคนนี้น่ารักดีแต่ว่าคนแปลกหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราก็ไม่ควรคุยกับเขาใช่ไหมครับ บางทีก็อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ใช่ไหมลูกใช่ไหมแต่ถ้า เราไม่คุยเลยโอ้ยเด็กคนนี้พ่อแม่ไม่รู้จักสั่งสอนมารยาทไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ยเราพอเราเจอคนแปลกหน้าเราก็คุยแต่คุยนิดเดียวตาม สุภาพและมารยาทที่น่ารักนะครับ
แต่ว่าสีขาวหมดซะแล้ว
ก็จะบอกว่า อ้าวเซน มีป้ายชื่ออยู่ไหมเซน โอ้กินขนมไหมลูกคนแปลกหน้าขนมให้เซนกินไม่ไม่กินเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดเข้ามาก็ถามว่า อ๋อชื่อน้องเซนเหรอครับน้องเซนก็ตอบเพราะๆ <coughs> มาจากโรงเรียนไหนเหรอก็ต้องตอบมาจากโรงเรียนศิลปะแหลมคมครับนะครับก็น่ารักพูดเท่านี้พอถ้าเกิดว่าโอ้คนแปลกหน้าถามเรามากขึ้น นะครับ ไอ้พัด บ้านอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
เออไม่บอกไม่บอกนะครับ พัดพ่อทำงานธนาคารใช่ไหมขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยที่
ไม่
เออไม่บอกเห็นไหมเขา ถามเลยเกินเกินไปนะครับแล้วก็ทำไงครับยิ้มอย่างเดียวนะไม่ได้ ไม่งั้นก็ยิ่งพูดทำไม่ไม่เอาตัวรอดเหมือนแกะถูกกินนะสิเขาจับไปเลย นะครับหรือพูดโกหกมากเขาว่าเออ ไอเด็กคนนี้ใช้ไม่ได้เขาก็ว่าเรายิ้มนะครับอย่าง ใช้ปัญญาเอาตัวรอดได้นะครับ เข้าใจไหมครับตาต้า เข้าใจไหมครับ นิทานสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกไหมครับตอบสิครับ
สนุกค่ะ
มีเสียง
โตโต้นิทานสนุกไหมครับ
พูดสิครับ
สนุกครับสนุกครับด้วย
สนุกครับ
เออนะเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตั้งใจอย่างนี้คุณแหลมมาเล่านิทานให้ฟังลูกอืม พรุ่งนี้น่ารักแบบนี้นะเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังอีก